ก็วันนี้มาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะ วันนี้จะมาทำเมนูง่าย แล้วก็อร่อยด้วยนะ ก็วัตถุดิบก็ไม่เยอะด้วยนะ วันนี้ใช้แค่ไข่ไก่นะ แล้วก็น้ำปลานะ แล้วก็จะมีน้ำมันนะ วันนี้เราจะมาทำไข่คั่วน้ำปลานะ เดี๋ยวเราจะไปตีไข่ก่อนนะ ไม่ต้องตีให้ฟูนะ แค่นี้พอนะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะ ต้องให้สุกมากเลยนะ แล้วก็จะใส่น้ำปลาลงไปเลยนะ ก็เสร็จแล้วนะกับเมนูไข่คั่วน้ำปลานะ ก็ลองเอาไปทำทานกันดูนะ ก็ถ้าใครชอบไม่สุกมากก็แบบเยิ้มๆได้เลยนะ ก็ใส่น้ำปลาก็จะได้หอมนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำพริกน้ำปลาแล้วก็เอาราดกัน สำหรับคลิปนี้วันนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะ ทำกับข้าวต้องใส่ใจด้วย ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย